เออสวัสดีครับอ่าท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับอ่าเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ที่ชื่อว่าอะไรครับ
ข้างหลังยังไม่ได้อุดข้างหลังยังไม่ได้อุด
โอ้ย
ข้างหลัง
ปล่อยมันครับปล่อยมัน <laughs> map map นี้มีชื่อว่า
เหี้ย ชื่อว่าอะไรครับ
เงียบ
เอาเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยอยู่ข้างนอกเอา
นอนไม่ได้อะ
พี่ไอหายไปกับสายลมครับ
ไว้กลับ เอา อยู่ข้างนอก หายไปแล้วไม่กลับโอ้
โอ้
เอ้ย
เฮ้ย
จะได้
เฮ้ยท่านประธานอ่าน
จะได้มาเปิดกล้องใหม่ไหมเนี่ย
โอ้ยช่วยช่วยทุบหน่อย
โอ้ย
เปิดมาแป๊ดเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ จี เอนเกมเมอร์ นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft Map Ender World ใช่เปล่า
ช่วยนะโอ้
To
ช่วยนะ
เว็บเข้าโอจี
Ender นะครับวันนี้เราก็มีผู้ร่วมรายการเหมือนเดิมนะครับ คือคุณไซนอนมิกคุณ ชื่ออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไซนอนมันมีอะไรเล่นแล้ว
ฮะ โอ้โอ้สิ
โอ้โอ้
โอ้โห คิดอะไรของคุณเนี่ย
จะย่างสดซะหน่อยเออโอเคครับ
ไป
ไปลุยเลยดีกว่านะครับ อย่าช้ามัวเลยรอเสียเวลานะครับไปไปเลยครับคุณตะวัน อ้าว <laughs> มันต้องรอเขาเปิดประตูก่อนเหรอวะเนี่ย โอ้ย
เชส
อ่าเบส
อุ้ย
แล้วขอรายการ
โอ้ยแบบโหด
ดึงหน่อยสิ
อ้า
โอ้
อี
ช่วยด้วย
ขอโทษ ขอโทษ
ช่วยด้วย
โอ้ โห
ช่วยด้วย
อยู่เจอคนทัวแล้ว
เด้ อ ตาย ไม่คิดจะช่วยเลย
ขอแรก นอนแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้นอน
ผมไม่ได้นอน
ปิดไฟประหยัดช่วยชาติ
และอีดู
ตะวัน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 
ไปไฟลุชอไดหนูไปแล้ว เอาเฮ้ย ซิลเวอร์ฟัก
โอ้
อุ้ย
ไม่ต้องบอกกันเข้าไปเลย
อุ้ยอุ้ยอ้าวแล้ว
yes
มันจะไปยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
เราจะไปยังไง
เอา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าดันอย่าดัน
บอกแล้ว
ใครดันเมื่อกี้
ใครดันกันได
มันต้องหลอกเรา
เฮ้ยบอกมาใครดันใครดัน
ใครดันก็
นอนไง
ใครได้
นอนเจอเฉย
ใคร
ใคร
เฉย
ดัน
ดัน
เราอยู่เฉยแล้วก็เด็กคนดันกัน
ใครดัน
ห้องได้โอ้ยใครปิดประตู
บันได
เอ๊ะไม่เอาคนนอนไปแล้วคนนอนไปไงคนนอนไปแล้วคนนอน
เฮ้ย
ไหน
โย
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหไอ้นี่นี่เองคนดันโอ้โห
ข้างในเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยแต่คนดันเขาฝากกางเกงมาให้เราด้วยอุ้ยเท่เนี่ย เราไปไงวะเนี่ย
เออเออ
โอ๊ยอะไรอะไร
โอ้
เฮ้ยพี่ไอ้
อะไรอะไร
ไปแม่งรอบเดียว
เตรียมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วไปแล
โอ้ย้
ว
มาก่อน
ระเบิดลง
เอา
เอ้ยใครเตรียมเตียงมาบ้างเนี่ยใครเตรียมเตียง
บินตกไปเลย
เฮ้ย
มาบ้าง
เนมเนมนอนเลยเนมเนมนอนเลยเตียงอ่ะเอาเลยนอน
เฮ้ยไหน
เออนอนเลยนอนนอนเลย
เฮ้ย เฮ้ยเร็วจุด save เฮ้ยจุด
นอนนอน
save จุด save อ่ะ
โอ้โห
นอน
โอ้ยมัน เกรียนเกมเมอร์
เนมมันเกิดอะไรขึ้นเหรอตะกี้เนี่ย นะเนมเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโดน
ประทัดเตียงไงรุ่นใหม่ล่าสุด
เอ้ยนะ
เออ เกมเมอร์
ตะวันตะวันนอนนอนทีนอน
เอาไว้เล่นวันสงกรานต์ไง เตียงมีประโยชน์งี้นี่เองนะครับ
อ่า
ตะวันนอนตะวันนอนตะวันนอนไปให้นอนอีกที
หมดแล้ว
จะมัน
เฮ้ยยอ แล้วขึ้นไปพังไงวะเนี่ย
เอาคว้างเอา
ก็ธนูไง
โอ้โห ยิงธนูคิดได้ไงเนี่ย
ก็เรายิงได้อะ
มีแต่ธนูเนี่ยจะให้เฟี้ยงถึงได้ไงเนี่ย
ได้
เอาหิมะปาก็ได้มั้ง
เนี่ยปลาเนี่ยธงเทพมาแล้ว
ตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเร็วเรามีหนทางแล้ววิ่งไปกระโดดขี่หลัง
อยู่
Enderman ให้มา warp ขึ้นไปข้างบน
ว้าว
อ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุงเขาโกรธแล้วลุงเขาโกรธแล้ว
คิดอะไร
มาพร้อมสามีภรรยาเลยเว้ยสองตัว เอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
นี่ไงเสียงร้องทรมานของเจ้าของรายการ
เอ้ยช่วยด้วยโอ้ยสวัสดีครับลุงอ้า
โอ้ย
เออ
โคตร
เอื้อ
เดี๋ยวไปก็
บาย Enderman
ก็กลับเอา
ครับ เอาเฮ้ย
หมดเวลาใช่ไหมหมดเวลาแล้วใช่ไหม
เอาเฮ้ย มันมองหน้าไอ้ตัวนี้มันจำเราได้เปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันจำได้เว้ย โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยเอ้ย
ความจำดีโอ้ย
ความจำ
มันจำหน้ากูได้ด้วย
จัดความจำดีจัดโลก
อุ้ย อุ้ยดูมากเว้ยเฮ้ยมันมันไม่ตามแล้วอุ้ยโชคดี
นี่ โอ้ย
เอาแล้วพี่ไออยู่ส่วนไหนของมันเนี่ย เฮ้ยยังไงเจอแล้ว
ดู ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปในกล่อง
เสียง เสียงโคตรทรมานเลย
เออเออ
เฮ้ย คงคงจอย
ยิงไวอาก้ามัน เดี๋ยวมันจะเซฟเอ้ย
ต่างคงโดน Enderman ตีอย่างเดียวเลย
อะไรนักหนากูเนี่ย
เรียกว่าเราล่าล่า
ตี
Enderman ล่า Ender Dragon
อะไรวะ
มันต้องเป็นวันนั้นแน่นอนเลยที่เราเอาเตียงมาบึ้มบ้านมันเล่นน่ะ มันคงจะแค้นน่ะมันจำหน้าเราได้ด้วย
เออเราจะโดน Enderman
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ฆ่าแล้วไม่
อะไรอะ เสียมดำอยู่นอกแมป แม่ง ขี้ช้างเว้ย
ไม่
เฮ้ย ขี้ช้างเว้ย
เฮ้ย Ender Egg Ender Egg
อ่าต่อยต่อยกล้องต่อยกล้องเฮ้ยขุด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  ขุดขุดขุดเมื่อไหร่จะแตกวะเนี่ย อืออีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
อ่า
อ่าแปะ
เป็นอะไรอะ
โดนตุ๋ย
เอาเฮ้ย ขุดผิดห้องนี่หว่ามันต้องมาขุดห้องนี้ อ่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้สมตุต
เอาสกิกกี้คี
เริ่มเป็นรายการสิบแปดบวกแล้วพอเถอะพอเถอะพอเถอะ
เอาเฮ้ย นี่สาระเปล่าวะ
เราเราเตรียมเตรียมมาได้เราเตรียมเตรียมเตียงมาเสร็จสับ
เอาเฮ้ยอะไรบินผ่าน เฮ้ยแมงแมงวันเฮ้ยใครเอาอะไรโกยใส่มันอะ
โอ้นี่วันนี้วันนี้ไม่รู้
อุ้ย Enderman ตัวนี้คิดสั้นมากดูดิ มันจะตายแหละเฮ้ยเราลงไป
ครับ
ครับ
ยูอาร์
ลงเตียงมา
โอ พีโอ้โอ้สวรรค์ของข้าได้มาถึงแล้ว
อ่าได้โอพีแล้วน้ำมันดาว
โอ้ยตกตก
อ่ะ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 ไอ้มังกร
เออไป
อย่านะเว้ย
เดี๋ยวเร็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 วเดี๋ยวฆ่ามันฆ่ามัน
เอาบอล
ตายตาย
ธนูธนู นี่ครับชาติแท้จริงของเจ้าของรายการ
มันก็จะเสร็จแล้ว
เอามัน
ฆ่าด้วยเจนทีถูกไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเราจะเอาสิ่งนั้นออกมา
ไม่เอา โอ้โหไม่ได้เลย
เออ เย้
ฆ่าด้วยละวะ
อุ้ยลุงมันเกิดมันเกิดมันเกิดลุงมันเกิดอ้าวเฮ้ยไอ้สัตว์
คุณลุงทีวันเวน
<laughs> มึงยกไปทำไม เอ้า มึงเอาเค้กมาคืนกูเลย
เพื่ออะไรมันไม่โหลด อุ้ยหลุด
เอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ยเอาเอาไม่พอใจเอาเค้กคืนมาเอาเฮ้ย
ฆ่าด้วยละวาครับ
มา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 อีหนู
อ่า
มาไปจะไปช่วยลาวานะอีหนู
มาแล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาตรง้นี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาอยู่นี่
วโอ้ปักเทียนรอเลยเหรอเพื่อน
โอ้ยหลุด
มาแล้ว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 
มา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 รอมา
เฮ้ย
โดนโดน
เอา
ลุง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 
ไปด้านมัน
ไอ้ลุง
ตอนมันมาตรงละวาเนี่ยนะมาแล้วมาแล้ว
ลงลงลง
Happy birthday to ลุงเอาทำไมไม่ติดวะ
เดี๋ยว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 รอมันมาตรงละวาเนี่ย
Happy birthday to ลุง Happy birthday เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
มาแล้วครับ
เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดโอพีเนี่ยนี่เออ
เฮ้ยลุง
มาแล้ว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 
ลุง
เฮ้ยบีมันเลี้ยวอ่ะ
โอ้โอ้มันเลี้ยวมันเลี้ยว
ลุงบาดเจ็บสาหัสดีลุง ลุงต้องนอนพักก่อนนะลุง
มาหาเราดิเฮ้ย
เฮ้ยลุงลุงบาดเจ็บนี่
เฮ้ยไปเฮ้ยไปอยู่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยไซนอลมันอยู่ต่ำๆหน่อย
ลุงบาดเจ็บนี่ลุงต้องนอนพักนะ อ้าวเฮ้ย
ต่ำๆหน่อยเฮ้ยเนี่ยมาดูคนเขาฆ่ามังกรดิเออ
โอ้โห ไปเลยไปเลยนะเอ็นหนู
ดึง ดึงดึงอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูได้เข้าไปเร็วนี้ นี่คือเตียงจากทีวีไดเรกนะครับเราขอนำเสนอให้คุณ
เฮ้ย
หากเราปักเตียงให้คุณเราแถมที
ยิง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 ลงยิง
เอ ที ให้อีกสี่ลูก
ยิงยิง
เอ
นะครับรับไป
เรียบร้อยครับ
อ
เลยนะฮะ
นานแล้ว
The winner
เฮ้ยชนะแล้วเหรออุ้ยไม่ดูอะไรเลย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตากล้องไม่ถ่าย
บึ้มอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรตก
อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อุ้ย
กูหลอกเราไปสอบของ
เก้าสิบเก้าสิบร้อยร้อยร้อยกว่า
เฮ้ยในที่สุด
ตึ๊ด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 
เราก็ได้มาเจอกันอีกแล้ว
เจ้าของรายการอด
ขี้ช้าง
เจ้าของรายการ
นี่
เอ้ยถือแล้วถือแล้ว เย้ถือเค้กเลยนะครับโอ้โห
สวัสดีกัน
<laughs> โอ
ไม่พอทำไม่พอ
้
เออ